สวัสดีครับก็วันนี้เราอยู่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการรีวิวทดสอบนะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า Suzuki V-Strom นะครับ หนึ่งพันห้าสิบ XT นะครับเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับที่ทาง Suzuki เนี่ยได้มาจัดจำหน่ายในบ้านเรานะครับต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้เนี่ยได้ถูกขนานนามนะครับว่าเป็น Master of Adventure นะครับหรือว่าเจ้าแห่งการผจญภัยนั่นเองสำหรับตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีเอกลักษณ์แล้วก็มีเรื่องราวนะครับจากตัว ดี อาร์ แซด นะครับแล้วก็ตัว Production Bike นะครับอย่างตัว ดี อาร์ Big นะครับที่ถูกถอด ดี เอ็น เอ นะครับ Fairing ไฟหน้านะครับแล้วก็ตัวปากปีกนกมานะครับทำให้ตัวรถ V-Strom คันนี้เนี่ยให้ดูโฉบเฉี่ยวน่าขับขี่มากยิ่งขึ้นเอาละครับเรามาดูกันในส่วนของตัวรูปลักษณ์ดีไซน์นะครับของเจ้า V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ XT คันนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูนะครับอย่างที่ผมกล่าวไปนะครับไฟหน้านี่ออกแบบมาพิเศษนะครับรวมถึงระบบส่องสว่างทั้งคันเนี่ยเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับตัวดีไซน์ด้านหน้า fairing ด้านหน้าเนี่ยถูกดีไซน์ให้เป็นปากนกตามแบบฉบับนะครับของตัว ดี อาร์ แซด แล้วก็ตัว ดี อาร์ Big นะครับมาต่อที่ตัวแฮนด์บาร์นะครับที่ให้มาแบบ fat hand นะครับเป็นแฮนด์ขนาดใหญ่สามารถที่จะยืนขับขี่ได้รวมไปถึงตัวแฮนด์เนี่ยมีการให้ตัว guard protect เนี่ยตรงมือนะครับให้มาด้วยเป็นการ์ดแฮนด์นะครับสามารถที่จะช่วยป้องกันการขับขี่หรือว่าการล้มได้นะครับอย่างที่ผมกล่าวไปตัวการ์ดแฮนด์ก็มีตัว crash bar ด้านล่างด้วยที่ติดมาให้พร้อมกับโรงงานนะครับเพื่อที่จะช่วยป้องกันการล้มการเสียหายก็ติดมาให้จากโรงงานด้วยนะครับต่อมาเรามาดูกันที่ตัวเบาะผู้ขับขี่นะครับแล้วก็เบาะคนซ้อนนะครับถูกดีไซน์นะครับตัวเบาะให้เป็นแบบสองระดับนะครับแล้วก็ออกแบบมาให้เป็นแบบสองชิ้นนะครับใช้งานง่ายรวมไปถึงเบาะผู้ขับขี่เนี่ยสามารถที่จะปรับขนาดนะครับสูงต่ำได้ด้วยนะครับตัวถังน้ำมันนะครับถูกดีไซน์ให้มาแบบเพรียวบางนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะบรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยได้ถึง ยี่สิบ ลิตรนะครับก็เป็นขนาดถังน้ำมันที่ค่อนข้างใหญ่เหมาะสมกับรถ Adventure สไตล์แบบนี้อยู่แล้วนะฮะ ต่อมาเรามาพูดกันถึงตัวช่วงล่างตัวล้อตัวเบรกนะครับที่ใส่มาจากโรงงานเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับในส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ยอย่างโช้คอัพนะครับด้านหน้าเนี่ยให้มาเป็นของ เค วาย บี นะครับที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับอยู่ที่ สี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับรวมไปถึงตัวของโช้คอัพด้านหน้าเนี่ยสามารถที่จะปรับค่าต่างๆได้ถึง สาม ค่านะครับทั้งตัว Rebound Preload Compression นะครับที่ให้มาจากโรงงานเลยนะครับเรามาต่อที่ตัวระบบเบรกนะครับที่ให้มาแบบ Double Disc นะครับพร้อมคาลิเปอร์เบรกโตกินโกะนะครับแบบ Radial Mount ตัวจานด้านหน้านะครับมีลักษณะพิเศษนะครับเป็นแบบ floating นะครับที่ทำให้การขับขี่หรือการเบรกเนี่ยนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนของตัวล้อนะครับเป็นแบบซี่ลวดนะครับแต่ถูกดีไซน์มาใช้ลักษณะของตัวยางแบบ tubeless นะครับก็คือไม่ต้องใช้ยางในนะครับเวลาขับขี่ไปไหนมาไหนเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องที่ยางในแตกนะครับแล้วก็สามารถที่จะ service ได้ง่ายนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ช่วงล่างด้านหลังกันบ้างนะครับ ช่วงล่างด้านหลังนะครับ ตัวโช้คอัพนะครับมีตัวรีโมทนะครับสามารถที่จะปรับค่า rebound ได้นะครับ ส่วนตัวล้อด้านหลังเนี่ยก็เหมือนล้อหน้าเหมือนกันเลยก็เป็นล้อ ดี เอ ดี นะครับ tubeless นะครับซี่ลวดเหมือนกัน ต้องบอกเลยว่าตัวช่วงล่างตัวล้อนะครับแล้วก็ตัวเบรกเนี่ยค่อนข้างที่จะให้มาเพียบพร้อมนะครับสำหรับรถ Adventure จริงๆนะครับถือว่าคุ้มค่าอีกหนึ่งส่วนนะครับ โอเคครับ เรามาต่อที่ตัวเครื่องยนต์นะครับสำหรับคันนี้เลยที่เป็นเอกลักษณ์เด่นนะครับสำหรับเครื่องยนต์แบบ V-Twin นะครับสองสูบนะครับปริมาตรกระบอกสูบเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ซีซีนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสี่ แรงม้านะครับที่ แปดพันห้าร้อย รอบนะครับสำหรับแรงบิดที่ให้กำลังสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย นิวตันเมตรที่รอบเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ หกพัน รอบเองนะครับเท่ากับว่าเครื่องยนต์ V-Twin ตัวนี้เนี่ยให้พละกำลังที่มหาศาลแล้วก็ขับขี่ได้แบบกระชับแล้วก็แน่นมากนะครับแต่เอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะบอกสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยคือเป็นแบบสองสูบนะครับสี่วาล์วต่อหนึ่งสูบนะครับถูกดีไซน์มาให้มีหัวเทียนสองหัวเพื่อเพิ่มกำลังการเผาไหม้นะครับของตัวลูกสูบและเชื้อเพลิงเนี่ยทำให้เผาไหม้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ ระบบเกียร์นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยนะครับเป็นระบบเกียร์แบบหก speed นะครับรวมไปถึงมีตัว Assist Clutch นะครับที่ติดมาให้จากโรงงานทำให้การกำคลัตช์เนี่ยนิ่มและก็ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาขับขี่เวลาไปลุยที่ต่างๆหรือว่าอะไรเงี้ยการใช้คลัตช์เยอะๆหรือการขับขี่ในเมืองเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้การขับขี่เนี่ยมันดูง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เอาละครับเรามาพูดถึงตัวเทคโนโลยีคันนี้กันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาเริ่มมาที่ตัว Low อาร์ พี เอ็ม Assist นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยที่ทำให้การออกตัวนะครับในช่วงรอบต่ำๆเนี่ยทำให้ขับขี่ง่ายมากยิ่งขึ้นเหมาะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะมาขับขี่รถ Adventure นะครับหรือว่าในการซอกแซกในเมืองหรือว่าอะไรเงี้ยการปล่อยคลัตช์เนี่ยทำให้ดูเสถียรและก็เนียนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้อีกหนึ่งส่วนนะครับที่จะมาช่วยให้สตาร์ทรถเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นก็คือตัว Easy Start นะครับที่ทาง Suzuki เนี่ยใส่เข้ามาให้ในตัว V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ คันนี้นะครับระบบนี้จะคล้ายๆตัวรถยนต์นะครับเพียงแค่กดปุ่มแล้วรถก็จะสตาร์ทเองนะครับ เรามาต่อกันอีกตัวนะครับสำหรับตัวเทคโนโลยีหลักของตัว V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ XT คันนี้นะครับสำหรับตัว ไอ เอ็ม ยู นะครับระบบที่ทาง Suzuki เนี่ยใส่เข้ามาในตัว V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ XT อันนี้จะทำหน้าที่ประมวลนะครับการเคลื่อนที่หรือว่าการเคลื่อนไหวของตัวรถและรวมไปถึงเสถียรภาพของตัวรถนั่นเองนะครับสำหรับหน้าที่ของตัว ไอ เอ็ม ยู เนี่ยนะครับจะถูกการทำงานของตัวรถเนี่ยทั้งหมดสามแกนนะครับที่จะควบคุมองศาและทิศทางของตัวรถนะครับไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังนะครับเอียงซ้ายเอียงขวานะครับหรือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเพื่อที่จะมาใช้ประมวลทำงานร่วมกับการขับขี่นะครับเรามาพูดถึงตัว Hill Hold Control System นะครับสำหรับอันนี้เนี่ยผู้ขับขี่เนี่ยเวลาจอดรถบนทางลาดชันเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะมาช่วยพยุงรถนะครับประมาณสามสิบวินะครับเพื่อที่จะให้ตัวผู้ขับขี่เนี่ยออกตัวบนทางลาดชันได้นะครับภายในระยะเวลาสามสิบวิตัวนี้เนี่ยก็จะหยุดทำงานนะครับทำให้การขับขี่หรือว่าการจอดบนเนินเนี่ยขับขี่ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัว Hill Hold Control ในส่วนของตัว Slope Dependent System อันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับที่ประมวลผลจากตัว ไอ เอ็ม ยู นะครับที่ช่วยกระจายแรงเบรกเนี่ยขณะการลงเนินนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแกนองศาของตัว ไอ เอ็ม ยู เนี่ยประมวลผลว่าเรากำลังลงเนินทำให้การเบรกเนี่ยเสถียรมากยิ่งขึ้น และก็เนียนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมานะครับสำหรับตัว Load Dependent นะครับก็ อันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยเหมือนกันนะครับที่ทำงานควบคู่กับตัว ไอ เอ็ม ยู นะครับเวลาเราโหลดสัมภาระหรือว่ามีคนซ้อนเนี่ยเวลาเราเบรกแรงๆนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยกระจายแรงเบรกเหมือนกันนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นทั้งตัวผู้ซ้อนนะครับผู้ขับขี่รวมถึงตัวสัมภาระที่อยู่บนรถนั่นเองนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นโอเคครับเรามาพูดถึงตัว Riding Mode คันนี้กันบ้างนะครับที่ถูกติดมาให้จากโรงงานตัวนี้เนี่ยถูกควบคุมด้วยคันเร่งไฟฟ้านะครับ Ride by Wire นะครับคันนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วแล้วก็มาพร้อมกับตัว Riding Mode ถึงสามโหมดนะครับโหมด A โหมด B โหมด C ความแรงมากที่สุดเริ่มต้นจากโหมด A นะครับแล้วก็ไล่ลงมาเป็นโหมด B แล้วก็โหมด C ทอนแรงลงมานะครับตามลำดับนะครับเพราะว่า A แรงสุดนะครับรวมไปถึงตัวนี้เนี่ยนอกจากรถที่แรงแล้วนะครับตัวนี้ยังมีระบบความปลอดภัยเป็นตัว traction control นะครับที่ป้องกันการล้อหมุนนะครับไม่เท่ากันนะครับถูกแบ่งออกเป็นสามระดับนะครับทั้ง หนึ่ง สอง สามนะครับก็แบ่งระดับความละเอียดนะครับของการทำงานตัว traction เนี่ยว่าระดับไหนที่ละเอียดมากแล้วก็ละเอียดน้อยนะครับกับอีกอันนึงสำหรับขาลุยนะครับตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะปิด traction นะครับด้วยประกับทางด้านซ้ายได้อีกเช่นกันนะครับ เอ บี เอส ก็มีการแบ่งระดับอีกนะครับความละเอียดของการทำงานของตัว เอ บี เอส เวลาเราขับขี่นะครับอยากจะได้ feeling ในการเข้าโค้ง หรือว่าการเบรกในโค้งได้เนียนมากยิ่งขึ้น ตัวนี้เนี่ยก็มีการตั้งค่าระดับของตัว เอ บี เอส มาให้ถึง สอง ระดับนะครับสำหรับตัว เอ บี เอส ต่อมานะครับเรามาพูดถึงตัวเทคโนโลยีที่เอาใจสาย touring กันบ้างนะครับสำหรับตัว Cruise Control ตัวนี้ผมชอบมากนะครับสำหรับอันนี้เนี่ยมีเงื่อนไขนิดเดียวนะครับก็คือความเร็วเนี่ยต้องมากกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็การเข้าเกียร์เนี่ยนะครับเกียร์ต้องอยู่ที่เกียร์ที่ สี่ ตัว Cruise Control เนี่ยถึงจะทำงานได้นะครับถือว่าเข้าเงื่อนไขมันนะนะฮะจากเทคโนโลยีที่ผมกล่าวมาเนี่ยทั้งหมดนะครับจะถูกแสดงตัวสถานะอยู่ที่หน้าจอเรือนไมล์แบบ Full แอล ซี ดี มีการโชว์ทั้งตัว traction control Riding Mode เอ บี เอส มาตรวัดความร้อน ความเร็ว วัดรอบเครื่องต่างๆนะครับรวมไปถึงสถานะของตัว ไอ เอ็ม ยู ทั้งตัว Hill Control ตัว Cruise Control ทุกอย่างเนี่ย traction control ก็จะถูกแสดงอยู่ที่เรือนไมล์นี้จบครบในที่เดียวเลย เรามาพูดถึงสิ่งอำนวยความสะดวกกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยที่ถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มกันที่ตัวชิวหน้านะครับที่สามารถปรับได้ด้วยมือเดียวนั่นเองนะครับก็ถูกดีไซน์ตัวกลไกอยู่ด้านหน้านั่นเองนะครับเพียงดึงขึ้นนะครับแล้วก็เลื่อนตัวชิวนะครับขึ้นไปตามระดับที่เราต้องการนะครับแล้วเราก็กดลงมา ฮะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับรวมไปถึงตัวนี้เนี่ยก็มีการดีไซน์ตัวปลั๊ก ยู เอส บี นะครับถูกติดตั้งมาอยู่ข้างเรือนไมล์นะครับก็สำหรับใครที่จะชาร์จโทรศัพท์หรือว่าต่อ จี พี เอส ในการเดินทางก็ได้เป็นอย่างดีต่อไปนะครับก็คือตัวขาตั้งคู่นะครับน้อยคันมากนะครับที่จะถูกติดตั้งขาตั้งคู่เนี่ยตัวนี้เนี่ยถูกติดตั้งมาให้ด้วยนะครับรวมไปถึงตัว rack bar ทางด้านท้ายนะครับที่ดีไซน์มาอย่างสวยงามสามารถที่จะติดปี๊บหรือว่ากล่องด้านข้างได้นะครับก็ถูกใส่มาให้มาจากโรงงานด้วยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกของตัว V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ XT คันนี้นะครับอีกหนึ่งความสะดวกนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยนอกจากมี ยู เอส บี เสียบอยู่ทางด้านหน้าแล้วเนี่ยใต้เบาะเองก็ยังมีตัวช่องจ่ายไฟอยู่เหมือนกันนะครับก็สามารถที่จะไว้ชาร์จโทรศัพท์หรือว่าอะไรเนี่ยเก็บไว้ใต้เบาะได้อีกหนึ่งที่นะครับ เรามาพูดถึงตัว feeling กันบ้างนะครับสำหรับตัว V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ XT คันนี้นะครับก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ตัวท่านั่งก่อนเลยนะครับตัว handlebar นะครับการวางเท้าการนั่งตัวนี้ออกแบบมาได้ดีนะครับรวมไปถึงตัวรูปทรงถังค่อนข้างที่จะเลี้ยวนะครับทำให้การเลี้ยวหรือว่าการเข้าโค้งเนี่ยกระชับมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการขับขี่แนว Adventure นิดๆหน่อยๆที่ผมไปลองมาเนี่ยนะครับเวลาหนีบถังมันดูไม่เทอะทะนะครับขับขี่ง่ายคล่องตัวนะฮะพูดถึงตัว feeling ช่วงล่างกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยอย่างที่ผมกล่าวไปตัวนี้มีเทคโนโลยี ไอ เอ็ม ยู นะครับเข้ามาช่วยที่จะกระจายแรงเบรกนะครับช่วยที่จะมาเบรกตอนเข้าโค้งได้นะครับตัวโช้คอัพนะครับก็ค่อนข้างที่จะหนืดแล้วก็หนึบดีนะครับเรามาพูดถึง feeling เครื่องยนต์นะครับของเจ้า V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ XT คันนี้กันบ้างนะครับก็สำหรับที่ผมขับขี่ทดสอบมาตั้งแต่กรุงเทพนะครับมาถึงระยองการขับขี่บนทางดำเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะให้การตอบสนองเนี่ยที่รวดเร็วทันใจนะครับเวลาใช้โหมด A นะครับบอกเลยโหมด A นี่เป็นโหมดที่ทรงพลังที่สุดนะครับขับขี่กระชากดึงตึงจริงๆตอนฝนตกเนี่ยการขับขี่เนี่ยผมก็เลยดีไซน์นะครับการขับขี่โดยการปรับ Riding Mode นะครับมาที่โหมด C แล้วก็เพิ่ม Traction Control ให้ละเอียดมากขึ้นมาที่ระดับ สาม การขับขี่ก็รู้สึกเนียนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นตัวเครื่องยนต์เนี่ยสำหรับผมเนี่ยสูบ V เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ character ของมันที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ torque หนักมาไวตั้งแต่รอบต้นๆนะครับเพราะว่าแรงบิดเนี่ยมาตั้งแต่รอบที่ หกพัน นะครับทำให้การขับขี่เนี่ยมันรู้สึกตึงจริงๆสำหรับใครที่ไม่เคยขับแล้วมาขับเนี่ยต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะมาโหดมาหนักจริงๆนะครับและก็แรงมากด้วยคันนี้ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจคันนี้นะครับที่เป็น Master of Adventure หรือว่าเจ้าแห่งการผจญภัยเนี่ยนะครับสำหรับตัว V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ XT สนนราคานะครับเปิดอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็มีจำหน่ายเนี่ยทั้งหมดสามสีนะครับก็ที่เรามาทดสอบเนี่ยก็คือตัวส้มขาวและยังมีอีกสองสีนะครับก็คือตัวสีเหลืองน้ำเงินนะครับแล้วก็ตัวสีดำทั้งหมดมีสามสีนะครับโอเคครับสำหรับใครที่สนใจตัว V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ XT คันนี้นะครับก็สามารถไปทดสอบนะครับหรือว่าทดลองขับขี่ได้ที่ Suzuki Big Bike นะครับทั่วประเทศเลยนะฮะยังไงผมก็ต้องขอฝากรีวิวคันนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับ Master of Adventure นะครับเจ้าแห่งการผจญภัยสำหรับใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อรถ Adventure สักหนึ่งคันผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยไม่หมูแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากรีวิวครั้งนี้ไว้ด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับฝาก Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมพวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ